แม่อายุ 83 ป่วยอัลไซเมอร์หูแว่วเห็นภาพหลอนพูดคนเดียวเกิดจากอะไรค่ะนะครับก็พบได้พอสมควรนะครับในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของโรคสมองเสื่อมมันจะมีอาการกลุ่มเรียกว่าการโรคจิตหรือว่าไซโคซิสพบได้พอสมควร อาการอันนี้มันเป็นลักษณะว่าการรับรู้ความจริงที่ผิดปกติ ก็คืออย่างเช่นอาการประสาทหลอนก็คือเราไม่มีสิ่งกระตุ้นอันนั้น แต่เรารับรู้ว่ามันมี เช่นมันไม่ได้มีภาพอันนั้น แต่เราเห็นก็เป็นภาพหลอน ไม่ได้มีสิ่งกระตุ้นกำเนิดเสียงอันนั้น แต่เราได้ยินก็เป็นหูแว่วนะครับหรือว่ามีความเชื่อที่ผิดปกติ อย่างเช่น มีความเชื่อว่าจะมีคนมาทำร้าย หรือว่าบางทีลืมของก็ไม่รู้ว่าวางไว้ตรงไหน ก็คิดว่ามีคนเอาไปหรือเปล่า ก็เกิดความรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงว่ามีใครมาอยู่ในบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วไม่หวังดีกับเขานะครับ ซึ่ง ตัวภาวะอัลไซเมอร์เนี่ยเรารู้กันว่ามันเกิดจาก การ จับของตัวเรียกว่า beta amyloid กับตัว tau protein ตามสมองแต่ละจุดทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมขึ้นมา ซึ่งถ้าอธิบายผ่านเรื่องของสมองแต่ละส่วนที่เสื่อมลงไป อย่างเช่น สมองส่วน parietal lobe ส่วน parietal lobe เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการมองเห็นเรื่องของทิศทางนะฮะ ถ้ามันเสื่อมมันก็บางทีก็จะหลงทางจะกลับมาไม่ได้เนาะ หรือว่าการรับรู้เรื่องการมองเห็นเนี่ยก็จะเกิดภาพหลอนขึ้นมาได้เป็นอาการหลอน หรือว่าเป็นสมองส่วนสองส่วนหน้า หรือว่าสมองส่วน temporal lobe ที่มันคู่กันเนี่ยฮะมันติดกันก็คือว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษา เกี่ยวข้องเรื่องของ executive function คือการวางแผนการตัดสินใจ ก็เรื่องของสมาธิความจำนะฮะ ซึ่งถ้ามันเสื่อมลงไปนะครับ มันก็จะเกิดเรื่องของอาการ ทั้งหูแว่วทั้งภาพหลอน ทั้งหวาดระแวงได้ เพราะมันมีการแปลความที่ผิดปกติ นะครับ หรือถ้าเป็นสมองส่วนที่ 3 ที่มันจะเสื่อมก็เป็นสมองส่วนฮิปโปแคมปัสคือสมองส่วนความจำอันนี้มีผลทำให้อย่างเช่น เวลาที่เราวางของแล้วจำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหนใช่ไหมฮะ แล้วเราก็มานึกว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็จำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหน แล้วปรากฏของนั้นหายไป เราก็มีความคิดว่ามีคนมาขโมยหรือเปล่า พอคิดว่ามีคนมาขโมยหรือเปล่า เราก็เกิดความรู้สึกหวาดระแวงได้ตามมา หรือบางคนเราเรียกว่า misidentification delusion ก็คือ เราคิดว่า ญาติคนนี้ เป็นคนอื่นปลอมตัวมาเป็นญาติคนนี้ เป็น imposter นะฮะก็พบได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกิดจากสมองส่วนความจำที่มันเสียลงไป นะครับ อันนี้คืออธิบายผ่านสมองแต่ละส่วน แต่เราสามารถอธิบายผ่านกลไกของสารสื่อประสาทได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี 3 สารสื่อประสาทที่มักจะเกี่ยวข้อง อย่างแรกก็คือโดปามีนนะฮะ โดปามีนเนี่ยเราพบว่าในโรคจิตเภทเองก็ตาม หรือว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันมีความเสื่อมของโดปามีนได้ โดยเฉพาะโดยโดปามีนส่วนของ mesolimbic ถ้ามันทำงานเพิ่มขึ้น มันก็จะมีอาการประสาทหลอน มีหวาดระแวง มีความเชื่อผิดปกติได้ เป็นกลุ่มอาการโรคจิต แล้วก็อย่างต่อไปคือเซโรโทนินเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนอน อารมณ์และการรับรู้นะ ถ้ามันมีความเสื่อมผิดปกติมันก็เกิดอาการประสาทหลอนได้เหมือนกัน ซึ่งเซโรโทนินก็อธิบาย ในพวกการคนที่ใช้พวกสารหลอนประสาท ก็จะทำให้เกิด ภาพหลอนหูแว่วได้ ในคนไข้อัลไซเมอร์ถ้ามีความเสื่อมมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับอย่างที่ 3 ก็เป็นเรียกว่าสารอะซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารหลักที่มันเสื่อมในอัลไซเมอร์ อะซิทิลโคลีนเกี่ยวข้องกับเรื่องของความจำนะครับถ้าความจำมันแย่ลงนะก็อย่างที่บอกไปเหมือนตอนฮิปโปแคมปัสก็คือพอความจำแย่ลงมันก็มีผลทำให้เกิดอาการประสาทหลอนได้เหมือนกันหรือเกิดอาการความเชื่อผิดปกติได้เหมือนกัน นะครับซึ่งในอัลไซเมอร์นะครับก็จะต้องแนะนำว่าควรจะต้องพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ จะมีทั้งหมออายุรกรรมประสาท หมออายุรกรรมธรรมดา หรือว่าหมอจิตแพทย์ก็ได้ สามารถรักษาอาการหลอนแบบนี้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็ลองพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ